รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ประจำปีงบประมาณ 2567 กระผมนายเอกตนัย สุดชะดา ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ในเรื่องการสร้างไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจ เพื่อพัฒนาความคิดรวบยอด ด้วยการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนยังขาดความเข้าใจและการคิดรวบยอดในประเด็นสำคัญต่างๆ เนื่องจากเป็นวิชาซึ่งมีเนื้อหามาก ยากต่อความเข้าใจ ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดกิจกรรมข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายเรื่องการสร้างไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจ เพื่อพัฒนาความคิดรวบยอด ด้วยการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 การใช้ไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจควบคู่กับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5E จะช่วยให้นักเรียนเชื่อมโยงความคิดทางเศรษฐศาสตร์ได้ดีขึ้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. กระตุ้นความสนใจผ่านปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบัน 2. ศึกษาประวัติและพัฒนาการของระบบเศรษฐกิจ จัดทำไทม์ไลน์ 3. สรุปแนวคิดหลักของแต่ละระบบเศรษฐกิจและอภิปรายความเชื่อมโยง 4. วิเคราะห์ผลกระทบของระบบเศรษฐกิจและนำเสนอแนวคิดเชิงลึก 5. ประเมินผลผ่านการคิดวิเคราะห์ สะท้อนการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ในการดำเนินการ 1. เพื่อพัฒนาความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับแนวคิดโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจ 2. เพื่อส่งเสริมความคิดรวบยอด และการวิเคราะห์เชิงเศรษฐศาสตร์ของนักเรียน 3. เพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลสอบในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจ กระบวนการการดำเนินการโดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E การใช้ไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจควบคู่กับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ 5E ช่วยให้นักเรียนเข้าใจและเชื่อมโยงแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ได้เป็นระบบผ่าน 5 ขั้นตอนหลักดังนี้ 1. กระตุ้นความสนใจ ครูนำเสนอปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันเช่น เงินเฟ้อหรือวิกฤตเศรษฐกิจ ตั้งคำถามกระตุ้นให้นักเรียนเชื่อมโยง ระบบเศรษฐกิจ ใช้สื่อเช่นวิดีโอหรืออินโฟกราฟิกเพื่อดึงดูดความสนใจ 2. สำรวจและค้นหา นักเรียนบางกลุ่มศึกษาพัฒนาการของระบบเศรษฐกิจ ค้นคว้าและวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจ จัดทำไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจเพื่อสรุปความเข้าใจ 3. อธิบายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แต่ละกลุ่มนำเสนอไทม์ไลน์และอธิบายแนวคิดของระบบเศรษฐกิจ ครูช่วยชี้แนะและเชื่อมโยงข้อมูลกับสถานการณ์ปัจจุบัน นักเรียนอภิปรายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น 4. ขยายความรู้ วิเคราะห์ผลกระทบของระบบเศรษฐกิจต่อสังคม สร้างแบบจำลองหรือแผนผังแนวคิด เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจที่เหมาะสม จัดกิจกรรม role play จำลองสถานการณ์เศรษฐกิจจริง และ 5 ประเมินผลใช้แบบทดสอบเน้นการคิดวิเคราะห์ นักเรียนจะสะท้อนการเรียนรู้ผ่านการเขียนสรุป ครูให้ข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาความเข้าใจของนักเรียนต่อไป กระบวนการดำเนินการโดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5E ที่ได้นำมาใช้ในห้องเรียน มีผลที่ชัดเจนต่อการพัฒนาของนักเรียนในหลายด้าน โดยกระบวนการนี้ช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น เพราะพวกเขาได้รับโอกาสในการสำรวจค้นหาความรู้ และวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ด้วยตนเอง กระบวนการเหล่านี้ทำให้นักเรียนสามารถสังเกต และสังเคราะห์ความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายได้อย่างมีเหตุผล และสามารถเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นต่อศตวรรษที่ 21 การเรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้นี้จะทำให้นักเรียนไม่เพียงแต่เรียนรู้เนื้อหาที่ครอบคลุม แต่ยังได้ฝึกฝนทักษะการแก้ปัญหาด้วย วิธีการสร้างสรรค์ที่มีความคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาความคิดในระดับสูง และยังสอดคล้องกับแนวทางของ Active Learning ที่เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์ และการมีส่วนร่วมของนักเรียนในทุกขั้นตอนของการเรียนการสอน ผลการดำเนินการจากการใช้ไทม์ไลน์ระบบเศรษฐกิจ ร่วมกับกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ 5E ในการจัดการเรียนรู้ พบว่าเกิดการพัฒนาทั้งในด้านความเข้าใจของผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ 1. พัฒนาความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจ 2. พัฒนาทักษะความคิดรอบยอด และการคิดวิเคราะห์ 3. เพิ่มการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ 4. ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนดีขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. ใช้แหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เช่น ข่าวเศรษฐกิจ สื่อออนไลน์ และกรณีศึกษาจริง เพื่อช่วยให้นักเรียนเห็นภาพรวมของระบบเศรษฐกิจที่ชัดเจนขึ้น 2. จัดให้มีโครงการศึกษานอกห้องเรียน เช่น การเยี่ยมชมหน่วยงานทางเศรษฐกิจ หรือการเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ 3. ควรนำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงหลักสูตร การเรียนการสอนในเรื่องอื่น ๆ โดยใช้แนวทางกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ 5E กระผมนายเอกตนัย สุดชะดา ขอกราบขอบพระคุณครับ